ครับ <laughs> วันนี้มาแบบพิภพมัจจุราชนะฮะใครถึงฆาตดับชีวี <laughs> โอเคครับ ถ้าเห็นอย่างนี้เนี่ยจากที่สัญญากันไว้นะฮะว่าผมจะมาให้สาระการเรียนรู้ในเรื่องของพิธีกรรมนะครับพิธีกรรมนะฮะพิธีกรรมสำคัญอย่างไรนะครับเห็นการแต่งตัวของผมวันนี้แล้วนะฮะ ก็จะสื่อถึง ความเป็นความตายแบบบุญคุณโทษนะครับการขอขมานะฮะ เป็นเคล็ดที่ผมค้นพบด้วยตัวเองนะครับแล้วเวลาเอามาใช้เนี่ยก็ใช้ด้วยตัวเองจริงๆนะฮะก็จะนำมาสาระตรงนี้เนี่ยวิธีการตรงนี้นำมาบอกทุกท่าน นะครับ เพื่อให้ทีมงาน บ้านนำโชคของเราแล้วก็ทุกท่านเนี่ยได้นำซึ่งเหล่านี้ไปใช้นะฮะในชีวิตประจำวันนะครับ สิ่งแรกที่ผมค้นพบมาเลยเนี่ยหลังตั้งแต่การใช้ชีวิตของผมมาเนี่ยนะ คือทุกท่านเนี่ยครับเวลา การไหว้หรือการบวงสรวงเทวดาหรือการทำบุญกรวดน้ำสิ่งใดก็แล้วแต่นะฮะ ท่านมักจะทำให้กับเทพเทวานะครับ ครูบาอาจารย์ญาติพี่น้องผู้ล่วงลับนะฮะเทพเทวาทั้งหลายแหล่ บิดามารดาบุตรหลานครอบครัวนะครับแต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ จะไม่ค่อยมีใครได้นึกถึงกันนะครับในการแต่งตัวนะก็คือ ท่านพญายมราชนะครับเวลาทุกครั้งที่ผมทำบุญทำกุศลหรือทำทานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเมื่อผมอุทิศให้ทั้งหมดแล้วเนี่ยนะผมจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลของผมส่วนหนึ่งเนี่ย เป็นคือแก่ท่านพญายมราชด้วยนะครับก็คือนึกถึงเทพองค์นี้ด้วยท่านมีศักดิ์เป็นเทพนะครับพระยมหรือพระกาฬนะครับในคติ หรือในคติอินเดียเนี่ยเราเรียกว่าพระมนูญศาสตร์นะฮะ เป็นเทพที่มีความทรงธรรมเที่ยงธรรมนะครับยุติธรรม แล้วก็เป็นเทพที่ เรียกได้ว่าค้นพบกฎแห่งการเวียนว่ายเกิดแก่เจ็บตายนะครับถ้าในทางความเชื่อของอินเดียนะฮะทีนี้เนี่ย เราก็เลยมองว่าการที่เรา แผ่บุญแผ่กุศลส่วนนี้ไปเนี่ย พอถึงคราวเรานั้น บุญกุศลที่เราได้ทำไว้เนี่ยอาจจะเผื่อแผ่ให้เราเนี่ย รอดพ้นอันตรายอุปสรรคไปได้ครับหรืออาจจะเผื่อแผ่ทำให้เราเนี่ย รอดพ้นจาก ความตาย ไปได้นะฮะ ในขณะที่ คือนี่เป็นสิ่งที่ผมค้นพบนะว่า จากประสบการณ์ในชีวิตเนี่ยบางทีมันเหมือนกับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลืออยู่นะครับแล้วก็ เวลาผมทำบุญทำกุศลทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมจะ ทำให้กับพญายมราชท่านด้วยนะครับพระยมหรือพระกาฬของเราเนี่ยนะฮะ แล้วก็ท่านจะพบพระยมพระกาฬได้ที่ไหนนะครับ ปกติแล้วศาลเจ้าเจ้าที่ จะเป็นพระพรหมก็ดีเป็นพระภูมิเจ้าที่ก็ดีเป็นศาลตาศาลยายก็ดีเนี่ยในบ้านเรือนที่อยู่อาศัยเนี่ยเราจะนิยมอยู่ตรงแค่จุดนั้นนะฮะ แต่ถ้าเกิดท่านอยากจะเจอพญายมราชหรือพระกาฬเนี่ย จะเจอได้ที่เรือนจำครับ ท่านจะเป็นเทพเทวาที่คอยปกครองดูแลเหล่าเรือนจำนะฮะซึ่งก็คือเจ้าพ่อพระการเจตคุปนะครับจะเป็นเจ้าที่ประจำเรือนจำอยู่ทุกที่ถ้าท่านได้มีโอกาสเข้าไปในเรือนจำนะฮะซึ่งส่วนใหญ่คนธรรมดาเขาไม่ค่อยอยากจะไปกันนะครับแต่เผอิญว่ามีช่วงหนึ่งสายงานของผมเนี่ยผมสามารถที่จะเข้าไปในจุดนั้นได้ ผมก็เลยได้โอกาสอ๋อเขาสักการะเจ้าพ่อพระการเจตคุปนะครับเป็นเจ้าพ่อที่คอยคุ้มครองป้องกันภัยให้กับพัสดีผู้คุมนักโทษแล้วก็คอยปกครองนักโทษให้อยู่ในความสงบนะฮะเขาเชื่อกันอย่างนั้นนะครับจะไม่ได้มีพระพรหมเจ้าที่เหมือนปกติจะเป็นเจ้าพ่อพระการเจตคุปนะฮะและเจ้าพ่อพระการเจตคุปเนี่ย เราเรียก อีกอย่างหนึ่งว่าพระยายมราชนะครับซึ่งพระยายมราชเนี่ยอดีตนั้นคือตำแหน่งในอดีตเนี่ยคือตำแหน่งของเสนาบดี ตำแหน่งหนึ่งนะฮะพระยายมราชเนี่ยคอยทำหน้าที่เกี่ยวกับการตัดสินคดีความครับ ความยุติธรรมคดีความคติเหล่านี้เลยร้อยเป็นเรื่องเดียวกันนะครับว่า พระยมเนี่ยท่านทรงมี ทิพยภาวะเป็นผู้ยุติธรรมผู้ตัดสินผู้ปกครองความตายนะครับผู้คอยกำราบ นักโทษคอยกำราบบุคคลที่ทำความไม่ดีนะฮะ ซึ่งพอเป็นเหล่านี้เนี่ยบางทีบางท่านอาจจะกลัวท่านอาจจะเกรงท่านนะครับแต่ว่าในส่วนของผมที่ผมค้นพบด้วยตัวเองเนี่ยคือผมจะอุทิศส่วนกุศลส่วนบุญตรงนี้เนี่ย ให้กับท่านด้วยนะครับเพราะท่านก็เป็นเทพองค์หนึ่งเหมือนกันนะฮะท่านเป็นตำแหน่งเป็นเทพองค์หนึ่งนะครับแล้วก็เป็นเทพที่คอยดูแล ในเรื่องของ คอยกำราบสิ่งที่ชั่วร้ายได้ด้วยนะครับพญายมราชเนี่ยเพราะฉะนั้น ทำอะไรบางทีนึกถึงท่านด้วยจะดีมากนะฮะจะส่งผลให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยรอดพ้นจากอุปสรรคทั้งปวงได้ครับ โดยเฉพาะท่านที่ ติดคดีความอยู่ โดยเฉพาะท่านที่มีคดีความหรือมีเหตุอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับคดีความหรือเจออุปสรรคศัตรูที่จะเข้ามาทำร้าย นะฮะท่านบูชาท่านได้ ในคติเรื่องรามเกียรติ์เนี่ยแม้แต่ทศกัณฐ์มหาพญายักษ์เองเนี่ยก็ยังเกรงในคทายมทัน นะครับซึ่งเป็นอาวุธของพญายมราชนะฮะแต่เหตุที่พญายมราชไม่สามารถกำราบ ทศกัณฐ์ลงนะตอนนั้นได้เนี่ยเพราะด้วยพรที่ของพระนารายณ์ที่ให้ไว้นะครับเพื่อให้ไปเจอกันในชาติของพระรามนั่นเองจริงๆแล้วทศกัณฐ์เนี่ยก็ถึงขนาดจะต้องพญายักษ์นะครับถึงจะต้องเกรงกลัว ถึงก็ต้องเกรงกลัวอำนาจของพญาคทายมทันนะฮะคือของพญายมราชนะครับ ซึ่งคทายมทันเนี่ยเขาบอกว่าอิทธิฤทธิ์ของคทายมทันเนี่ยก็คือสามารถที่จะทำให้น้ำอมฤตเนี่ยเหือดแห้งไปได้นะฮะแสดงว่าเอาชนะความเป็นอมตะของเทพได้นะครับสามารถทำให้น้ำอมฤตเหือดแห้งระเหยเป็นไอไปได้นะฮะ เพราะฉะนั้นนี่คือคติอย่างหนึ่งที่ผมค้นพบนะครับการที่จะ บูชา สิเทพอะไรก็แล้วแต่หรือทำบุญอะไรก็แล้วแต่อย่าลืมที่จะอุทิศส่วนกุศลบางส่วนไปให้พระพรหมท่านพญายมราชท่านด้วยนะฮะ แล้วก็จะดีนะครับส่วนเคล็ดที่สองที่ผมค้นพบด้วยตัวเองก็คือเคล็ดการบูชาพระพรหมครับ การบูชาพระพรหมเนี่ยนอกจากที่จะบูชาองค์พรหมท่านแล้วเนี่ยนะฮะก็ควรจะต้องบูชาธาตุทั้งสี่ด้วยนะครับอันได้แก่ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลมและธาตุไฟนะครับโดยทิศที่ควรจะบูชา ในหลักเกณฑ์เหล่านี้เนี่ย ก็คือธาตุดินเนี่ยเราจะบูชากันที่ทิศเหนือนะครับทิศเหนือของ เราตั้งพระพรหมท่านไว้ใช่ไหมครับแล้วในทิศเหนือ ของจุดที่เราตั้งเนี่ยเราจะตั้งบ่อดินเอาไว้นะครับไว้บูชาธาตุดินนะครับธาตุดินสำคัญอย่างไร ธาตุดินเนี่ยเป็นธาตุแห่งการก่อกำเนิดเกิดครับเป็นธาตุแห่งการกำเนิดทุกสรรพสิ่งนะครับ เรา ใช้ธาตุดินในการก่อกำเนิดเกิดชีวิตนะฮะเกิดชีวิตเกิด ต้นไม้เกิดสิ่งของต่างๆเกิดทุกอย่างเนี่ยเราบอกว่าเกิดมาจากดินนะครับดินจะเป็นตัวให้กำเนิด สรรพสิ่งนะฮะแล้วก็ ธาตุต่อมาที่เราจะบูชานะครับธาตุต่อมาที่เราบูชาเนี่ยก็โดยการบูชาธาตุดินเนี่ย เราจะบูชาธาตุดินด้วยธูป9ดอกนะครับแล้วก็บูชาด้วยดอกบานไม่รู้โรยนะฮะ และดินที่เอามาใช้ในส่วนใหญ่เป็นดินโป่งนะครับเขาบอกว่าดินโป่งเนี่ยมีความเชื่อที่ว่าดินโป่งเนี่ยเป็นดินที่มีเทพรักษาคุ้มครองอยู่นะฮะดินโป่งเนี่ยจะช่วยทำให้ เทวดาที่รักษาเนี่ยยังอยู่นั่งสถิตอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็เราก็กราบไหว้บูชาท่านนะฮะ สัตว์ต่างๆที่ใช้กินเนี่ยสามารถกินดินนี้เป็นอาหารได้นะครับเพราะงั้นเลยมีเทวดารักษาอยู่นั่นเองนะครับ แล้วก็อาหารข้าวหวานเนี่ยถวายได้ทุกชนิดนะฮะ แต่ว่าต้องถวายก่อนเพลนะครับผมจุดธูป9ดอกเพื่อบูชาธาตุดินนะฮะสำคัญนะครับแล้วก็บ่อดินเนี่ยตั้งอยู่ทางทิศเหนือนะฮะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้แก่องค์พระแม่ธรณีนะครับพระภูมิเจ้าที่แล้วก็เจ้าที่เจ้าทางนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับ คือ บ่อน้ำนะครับธาตุดินแล้วมาธาตุน้ำนะครับธาตุน้ำเนี่ยตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกนะฮะเป็นบ่อที่ เป็นทิศที่พระอาทิตย์ขึ้นนะครับผม เปรียบเสมือนขึ้นมาตอนเช้าแล้วแสดสาดแสงอันสดใสมาให้เรานะครับนำมาซึ่งความสดชื่นนะครับแล้วก็นำมาซึ่งความเจริญความอุดมสมบูรณ์นะฮะน้ำกับดินดินมาปุ๊บ น้ำเนี่ยเป็นตัวช่วยเสริมดินนะครับ ให้ชีวิตชุ่มชื้นนะครับให้เกิดความเจริญงอกงามขึ้นมา เพราะฉะนั้น จะต้องมีน้ำเนี่ยเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะครับท่านจะบูชาท่านเอาน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์มาก็ได้ท่านตั้งบูชาไว้นะฮะแล้ว ท่านก็นำรูปปั้นพระแม่ธรณีบีบมวยผมเนี่ย มา องค์หนึ่งนะครับคอยรักษาบูชาน้ำดอกนั้นไว้ นะฮะโดยวิธีบูชาคือจุดธูป9ดอกนะครับแล้วก็บูชาด้วยดอกบัวดอกไม้สดนะฮะผลไม้ตามฤดูกาลนะครับเผือกต้นมันต้มแล้วก็ถั่วลิสงนะฮะซึ่งการตั้งเครื่องเซ่นบูชาเนี่ยเพื่อบูชาธาตุน้ำนะครับท่านก็จะได้มีความสุขความเจริญความชุ่มชื้นเข้ามาหาตัวเองนะครับผม แล้วก็ เวลามีทุกโศกอะไรนะครับก็อธิษฐานจิตนะครับแล้วก็เอาน้ำนั้นมาล้างหน้าหรือมาลดหัวก็ได้นะฮะเพื่อเป็นการ สะเดาะเคราะห์ไปในตัวนะครับหรือเป็นการแก้เคราะห์กรรมไปในตัวก็ได้นะครับ บ่อที่3เนี่ยก็คือบ่อลมนะฮะ ซึ่งบ่อลมเนี่ย จะตั้งอยู่ทางทิศใต้นะครับตั้งอยู่ทางทิศใต้นะฮะแล้วก็ พัดผ่านลมเนี่ยเพราะแม้อากาศจะร้อนขนาดไหนก็ตามถ้ามีลมพัดผ่านเนี่ย ลมเนี่ยจะเป็นลมเย็นเป็นลมที่อ่อนโยนนะครับทำให้เราได้คลายความร้อนนะฮะทำให้เราได้คลาย ความไม่สบายตัวนะครับทำให้เราพบความสดชื่นนะครับซึ่งบ่อลมเนี่ย หมายถึงลมหายใจในตัวเราเองด้วยนะฮะถ้าเกิดเราบูชาบ่อลมดีนะครับลมหายใจที่หายใจเข้าไปก็จะเป็นลมหายใจที่บริสุทธิ์นะครับสร้างความปลอดโปร่งให้จิตใจนะครับสบายนะครับแล้วหนุนเนื่องในเรื่องของกำลัง ในเรื่องของกำลังที่จะมีพลังในการที่จะทำกิจการสิ่งใดก็ตามนะฮะ ถ้ากำลังลมธาตุลมนี้เราจะมีกำลังในตัวเองมากนะครับทำให้เราสามารถที่ทำงานชนะอุปสรรคต่างๆได้นะครับ โดยวิชาการ บูชาลมเนี่ยเราก็จะต้องมีเครื่อง นะครับเครื่องเพื่อนำเอาตัวยาเหล่านี้นะครับมาต้ม นะฮะแล้วก็ พอต้มเสร็จแล้วเนี่ย ไอ้น้ำที่ลอยขึ้นมานะครับ ทางประตูบ่อเนี่ยให้เอาหน้าเนี่ยไปอังหรือเอามือไปอังไว้นะครับ แล้ว มาลูบตามตัวเป็นทิพยารักษาได้หลายอย่างนะฮะซึ่ง ตัวยาที่จะต้มเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านอยากจะทราบเนี่ยท่านสามารถไลน์มาหาผมก็ได้นะครับหรือ ทักมาทางหลังไมค์ได้นะฮะเพราะว่าสูตรตัวยาเนี่ยจะเป็นมันไม่เยอะครับมันไม่ได้ยากแต่ว่า พอทำแล้วไอ้น้ำที่ขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะตั้งไว้ข้างใต้นะครับแล้วก็พอไอ้น้ำที่ขึ้นมาเนี่ยปุ๊บแล้วก็ โอบไอ้น้ำเนี่ยมันลูบหน้าตามหน้าตามตัวเป็นสิริมงคลนะฮะ แล้วก็ ไม่ต้องจุดธูปบูชานะครับบ่อลมนี่ไม่ต้องจุดธูปบูชาเพียงแต่ว่าต้มน้ำตามตำรานี่เองส่วนสูตรลับต่างๆเนี่ย ท่านสามารถถามผมได้นะครับบางทีพูดไปเดี๋ยวเวลามันอาจจะไม่พอเพราะมันค่อนข้างจะเยอะนิดนึง นะฮะ บ่อลมให้อย่าลืมครับให้ความสดชื่นให้ในแง่ของการรักษานะครับเขาบอกถ้าเกิดได้สูดดมเข้าไปจะรักษาอาการบาดเจ็บภายในของร่างกายเราได้นะครับเป็นทิพยารักษานั่นเองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เป็นความเชื่อนะฮะท่านก็ต้องรักษาด้วยแผนปัจจุบันด้วยนะครับยิ่งถ้ามีแผนปัจจุบันแล้วใช้ตรงนี้เข้ามารักษาเสริมด้วยเนี่ยก็จะยิ่งทำให้ ท่านประสบ กับความเจริญความสุขใน ร่างกายในสติของท่านเข้าไปใหญ่นะครับ ต่อมานะครับก็คือบ่ออีกบ่อนึงก็คือบ่อไฟครับตั้งบ่อไฟไว้ทางทิศตะวันตกฮะ แล้วก็เพราะพลังงานของแสงอาทิตย์เนี่ยจะมีรัศมีความร้อนสูงนะครับยามบ่ายเนี่ยพลังนี้จะรักษาคนที่ขาดธาตุไฟได้ธาตุไฟคือจุดในเรื่องของการกระตุ้น ให้เกิดพลังนะฮะทำให้ชีวิตเรา พบกับความสุขความเจริญความตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์กำลังของเรานะครับใช้ธาตุไฟ นะฮะ ซึ่ง วิธีบูชาเนี่ยก็บอกว่าให้จุดธูป9ดอกนะครับแล้วก็บูชาด้วยดอกรักนะฮะดอกจำปีดอกบานชื่นนะครับแล้วก็ผลไม้ถวายได้ตามฤดูกาลนะฮะส่วน ไฟนะครับเนี่ยคือการจุดตะเกียงขึ้นมาครับจุดตะเกียงแล้วก็บูชาไฟนะซึ่งทางอินเดียเขาจะมีคติการบูชาไฟอยู่ นะฮะ ทั้ง4อย่างนี้คือสิ่งที่ผมไปค้นพบมานะครับจากเทวสถานแห่งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเทวสถานโบราณ ประมาณอายุประมาณตั้งมาได้ประมาณ20 กว่าปีละ ซึ่งสำหรับเทวสถานที่เพิ่งตั้งมาในต่างจังหวัดนะฮะได้มาขนาดนี้ผมว่า ตรงนั้นมันสัมผัสได้มีพลังงานพอสมควรเลยพลังงานไม่พอสมควรพลังงานสูงมากนะครับ แล้วเขาบูชาพระพรหมด้วยวิธีนี้ ครับตั้งพระพรหมเป็นองค์ประธานแล้วตั้งบ่อไว้ทั้ง4ทิศตามแบบนี้นะฮะ ท่านก็จะได้บูชาทั้ง4ธาตุนะครับแล้วถ้าเกิดได้บูชาทั้ง4ธาตุเนี่ยผมเชื่อว่าท่านไหนที่ดวงตกท่านไหนที่ ไม่สบายเนื้อสบายตัวติดขัดเรื่องโชคลาภเนี่ย ก็จะสามารถทำได้แน่นอนนะฮะ ทีนี้ นอกจากเรื่องนี้แล้วเนี่ย อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะมาบอกทุกท่านนะครับในวันนี้ก็คือเรื่องของธูปฮะ คือเราใช้ธูปนะครับในการจุด บูชา ในพิธีกรรมต่างๆนะฮะทีนี้โดยเรื่องพื้นฐานที่เราควรจะต้องทราบเนี่ยว่า ธูปการจุดธูปแต่ละดอกเนี่ยนะครับ มีความหมายว่าอย่างไร นะฮะสิ่งไรบ้างที่เราควรจะต้องจุดธูปกี่ดอกไหว้สิ่งไหนนะครับซึ่งเป็นเรื่องพื้นฐานนะฮะ เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับว่าเราควรจะใช้ธูปกี่ดอกในการไหว้อะไรบ้างเพื่อขอโชคลาภเพื่อขอ สิ่งที่ได้ตามสมประสงค์นะฮะ ธูปหนึ่งดอกเนี่ยเป็นเรื่องของการเน้นหรือการเจาะจงในเรื่องเกี่ยวกับผีบ้านผีเรือนนะครับวิญญาณภาคพื้นเช่นไหว้เจ้าที่ผีบ้านผีเรือนเนี่ยเราใช้จุดธูปหนึ่งดอกนะฮะไหว้เจ้าที่นะฮะเจ้าที่ผีบ้านผีเรือนนะครับ สองดอกเกี่ยวกับวิญญาณนะครับแล้วปักธูปบนอาหาร เราก็จะปักธูปบนอาหารสองดอกนะครับผม สามดอกเนี่ยเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เพราะฉะนั้นเราจะไม่ไหว้เจ้าเราจะไหว้เจ้าที่เจ้าทางเนี่ยเราจะไม่จุดธูปสามดอกนะฮะเราจุดธูปเพียงดอกเดียวก็พอนะครับ สี่ดอกเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับการธาตุนะ <coughs> เช่นเราจะบูชาสี่ธาตุหรือเราจะบูชา เสริมดวงชะตาเนี่ยเราก็ใช้ธูปสี่ดอกนะครับจุดเพื่อเสริมดวงชะตาสวดมนต์ดวงชะตาของเราได้นะครับ ห้าดอกเนี่ยคือการบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาครูอาจารย์นะครับเพราะฉะนั้นเราจะจุดธูปไหว้พ่อแก่ไหว้ครูเนี่ยก็ควรจะใช้5ดอกนะฮะ5ดอกนะครับ6ดอกเนี่ยเป็นเกี่ยวข้องกับกำลังไฟครับ คนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยเป็นกำลังธาตุวันอาทิตย์นะฮะกำลังธาตุ6ใช้ในการสวดเสริมดวงชะตาคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ7ดอกเนี่ยเกี่ยวกับจิตวิญญาณนะครับศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ทั้งหลายแหล่เจ้าพ่อเขาใหญ่เจ้าพ่อเจ้าแม่ตะเคียนเจ้าแม่อะไรอย่างเงี้ย หรือครูบาอาจารย์ที่เสียชีวิตไปแล้วเราใช้เลข7นะครับเราจุดธูป7ดอก8ดอกนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเสริมดวงหรือการไหว้ราหู ก็ได้นะครับ8ดอกเราสามารถที่จะจุดเพื่อไหว้บูชาราหูได้นะครับ 9 ดอกเนี่ยเป็นการสักการะบูชาเทพนะฮะเจ้าป่าเจ้าเขาหรืออรุกเทวดาศาลพระภูมิศาลเทพนะครับเพราะนั้น ไหว้ผีบ้านผีเรือนเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยใช้ธูปแบบหนึ่ง นะฮะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครูบาอาจารย์คุณบิดามารดานะครับคารุฤาษีพ่อแก่ใช้ธูป5 ดอกนะครับ และ9 ดอกเนี่ยจะในสั้นๆของผมคือพ่อแก่เนี่ยใช้5หรือใช้9ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดท่านใช้9เนี่ยก็ควรจะต้องชุมนุมเทวดาหรือเชิญ เทพเข้ามาด้วยนะเพราะการบูชาเทพด้วยแต่ว่ายังเป็นเทพได้ทุกระดับนะครับ ถ้าเทพชั้นสูงเนี่ยอาจจะต้องใช้มากกว่านั้นนะฮะ10 ดอกเนี่ยเกี่ยวข้องกับธาตุนะครับใช้ในการสวดส่งเสริมดวงชะตานะครับ11 ดอกเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับการบูชาเทวดาชั้นสูงนะฮะ11 ดอกซึ่งอาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับเพราะบางทีอาจจะมีบางทีบางท่านพิธีกรรมบางพิธีกรรมเนี่ยท่านเชิญสูงกว่านั้นขึ้นไปก็จะใช้เยอะกว่านี้ขึ้นไปเลยนะฮะ12 ดอกครับเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับการบูชาพระราหูนะครับใช้ในการสวดเสริมดวงชะตาถ้าท่านใดก็ตามที่ ช่วงนี้ราหูมีปัญหานะครับต้องการที่จะบูชาราหูเพื่อให้ท่านเบาเคราะห์ของเราลงไปเนี่ยก็สามารถใช้ การจุดธูป12 ดอกได้นะครับ8หรือ12ก็ได้นะครับเพราะว่า12เนี่ยเป็นกำลังของราหูนะครับผม13ไม่นิยมจุดนะครับไม่นิยมจุดธูป13 ดอกนะครับไม่เอาไม่โอเคนะครับ14 ดอกเป็นเรื่องของการบูชาคุณพระสงฆ์นะครับเช่นการจุดบูชาสักการะรูปปั้นพระสงฆ์พระเกจิอาจารย์นะฮะเราใช้14 ดอกได้นะครับผม15 ดอกเนี่ยใช้ในการสวดเสริมดวงชะตานะครับ15จะเป็นการสวดเสริมดวงชะตาสวดบูชาพระจันทร์ เกี่ยวข้องกับธาตุดินนะครับเพราะ15คือกำลังของดาวจันทร์นั่นเองนะครับ16 ดอกนี่ครับคือการบูชาเทพชั้นสูงการบูชาเทพพระพรหมนะครับหรือเทพชั้นสูงเช่นมหาเทพทั้งหลายแหล่เนี่ยเราใช้16 ดอกนะครับ17 ดอกก็เป็นเรื่องการบูชาธาตุเหมือนเดิมนะฮะเสริมดวงชะตา18 ดอกไม่นิยมจุดนะครับไม่จุดธูป18 ดอก19 ดอกเนี่ยเป็นการจุดบูชาครูสู่เสริมดวงชะตาเหมือนกันนะครับเพราะเทพที่บอกว่าเสริมดวงชะตาเนี่ยมันคือจุดตามกำลังวันนะฮะ19 ดอก17 ดอก12 ดอก15 ดอกเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับกำลังวันทั้งนั้นนะครับตั้งแต่6 ดอกแล้ว6 ดอกคือกำลังวันอาทิตย์นะฮะ ต่อมานะครับ19 ดอก20 ดอกนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเสริมดวงชะตาเช่นเดียวกันนะครับ21 ดอกเป็นการบูชาพระแม่ธรณีนะฮะใช้ในพิธีการเบิกพระแม่ธรณีนะครับและการสวดเสริมดวงเช่นเดียวกัน38 ดอกเนี่ยเป็นเรื่องของการบูชาพระพรหมนะครับ39 ดอกเนี่ยบูชาพระแม่โพสพนะฮะ56 ดอกเนี่ยบูชาคุณพระพุทธเจ้านะครับส่วน ใหญ่สุดๆเลยคือเกี่ยวข้องกับการประกอบพิธีกรรมครับก็คือ108ดอกนั่นเองนะครับส่วนเสริมดวงชะตานะครับ เพราะฉะนั้นโดยพื้นฐานแล้วที่เกี่ยวข้องกับทุกท่านเนี่ยก็จะมี1ดอกนะครับเจ้าที่เจ้าทางนะครับผีบ้านผีเรือนนะฮะ5ดอกนะครับครูบาอาจารย์3ดอกก่อนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ5ดอกพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดาครูบาอาจารย์นะฮะ ส่วน9ดอกเนี่ยก็คือการบูชาเทพนะครับแล้วก็อีกทีนึงก็จะไปที่16ดอกเลยนะครับการบูชาพระเทพชั้นสูง ซึ่ง บนถ้าเกิดไม่ใช่เป็นสายพระเจ้าพิธีกรรมอย่างอาจารย์โหนอย่างผมอย่างอาจารย์โหนที่เป็นทีมงาน บ้านดาวนำโชคแต่ละท่านเนี่ย จำไว้แต่เพียงเคสเท่านี้ก็พอแต่ที่ผมให้ไปเนี่ยคือเผื่อท่านไปเจอแต่ไม่ต้องไปทักนะฮะไม่ต้องไปทักว่าเขาจุดผิดจุดถูกนะฮะเกิดเราไปเจอปุ๊บเลยได้รู้ว่าอ๋อนี่คือใช้เพื่อการสิ่งนี้นะใช้เพื่อแบบนี้นะใช้เพื่ออย่างนี้นะครับถ้าจะได้ใช้ถูกต้องนะฮะซึ่งเคสแต่ละเคสที่ผมให้ไปเนี่ย โดยเฉพาะเคสของการบูชาพระพรหมนะครับถ้าท่านใดมีโอกาสนะฮะ สามารถทำได้จะดีมากนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าในคติความเชื่อของเราเนี่ยกายเราเนี่ยเกิดจากสี่ธาตุนะครับ เตโชปัทวีปัตภีนะครับอาโปเตโช แล้วก็ ปัทวีวายโยปัตภี อาโปวายโยเตโชนะครับเกิดจากสี่ธาตุดินน้ำลมไฟนะฮะถ้าเกิดว่า เราได้บูชาทั้งสี่ธาตุก็เปรียบเสมือนว่าเราได้บูชาธาตุในตัวเราเองด้วยนะครับ สิ่งที่ร้ายก็จะผ่านไปนะครับสิ่งที่ไม่ดีก็จะผ่านไป เพราะฉะนั้นเนี่ย ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับท่านนะครับปกติก็ไม่ค่อยได้มาบอกกันนะครับเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับทุกท่านนะครับเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับทีมงานบ้านเรานำโชคของเรานะฮะแฟนคลับของเราด้วยนะครับเพื่อสิ่งดีๆเหล่านี้เนี่ยถ้าเกิดท่านได้ทราบไปท่านได้เอาไปปฏิบัติฮะ สงสัยตรงไหนสามารถสอบถามผมได้นะครับหรือสอบถามบ้านดาวนำโชคมาก็ได้นะครับวิธีบูชาพระพรหมในแบบของผมนะ แล้วก็ ถ้าท่านใดสนใจนะครับจะให้ไปทำพิธีให้ทางเราก็ยินดีนะครับทางเราก็ยินดีที่จะไปทำพิธีให้นะฮะ ถ้า เนี่ยจนถึงจุดนี้เนี่ยก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับได้รับเคล็ดที่ดีๆนะฮะโดยเฉพาะพระยมนะฮะอย่าลืมว่าการทำบุญทุกครั้งแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้พระยมท่านด้วยนะครับแล้วท่านจะมีความสุขความเจริญในชีวิตมากขึ้นนะฮะ วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ต้องกดกระดิ่งนะครับเพื่อได้รับข่าวสารติดตามข่าวสารจากทีมงานบ้านเรานำโชคของเรานะฮะผมสัญญาว่าหลังปีใหม่เนี่ยในส่วนของพิธีกรรมโบราณเนี่ยผมจะหาเวลาเสริมให้กับพวกท่านเข้าไปอีกนะครับว่าเอ๊ะแล้วถ้าอย่างนี้ล่ะอาจารย์เป็นอย่างนี้ไหมวันไหนที่โอเคควรจะทำยังไงนะครับอาจจะมีช่วงเวลานี้เข้าไปเสริมให้เพื่อเป็นเก็บความรู้ฮะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการพูดถึงเรื่องเครื่องรางของขลังนะครับที่ท่านอาจจะยังไม่บางท่านแฟนคลับอาจจะยังไม่เคยได้ยินนะฮะเช่นเฮ้ยกะลาตาเดียวเป็นยังไงและกะลาไม่มีตาล่ะตะกรุดคืออะไรแหวนพิรอดช้องหมูป่าเขี้ยวตันเขี้ยวโป่งฟ้าเขี้ยวเสือกวงเนี่ยครับในเรื่องเหล่านี้เนี่ยผมก็จะ นำตามสาระเหล่านี้มาถ่ายทอดให้ท่านเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะฮะก็ เครื่องรางของขลังเนี่ยอย่างหินเนี่ยมันมีพลังอยู่แล้วนะครับอย่างที่เป็นของจากทางทีมงานบ้านดาวนำโชคของเราเนี่ยแล้วอาจารย์ต่ายท่านเนี่ยท่านไปปลุกเสกเพิ่มอีกนะฮะท่านไปทำพิธีของท่านเพิ่มอีกนะครับเพื่อเพิ่มกำลังของมันมากยิ่งขึ้นนะฮะ แผ่นยันของอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแผ่นยันพระราหูของอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็ท่านก็ปลุกเสกมาด้วยความมั่นใจแล้วก็ด้วยพิธีกรรมที่เข้มแข็งนะครับเพราะฉะนั้น วัตถุมงคลที่ท่านเช่าจากเราไปเนี่ยทุกชิ้นเนี่ยมีพลังในตัวเองนะฮะท่านสามารถใช้ เครื่องรางวัตถุมงคลของเราเนี่ยในการเอาตัวรอดได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเอาไปแล้วก็ตั้งบนหิ้งนะฮะไม่เอานะติดตัวนะครับผมพกติดตัวไว้นะครับบูชาไว้นะครับแล้วสิ่งดีๆจะกลับเข้ามาหาท่านเองนะครับยังไงวันนี้เนี่ยผมในนามอาจารย์โอ๊ตโหนฝั่งธนเนี่ยก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่ให้การ ตอบรับกับผมที่ดีนะครับแล้วก็ให้การตอบรับบ้านดาวนำโชคของเรามาโดยตลอดนะฮะขอให้ท่านรักเราอย่างนี้ไปนานๆครับเราจะนำพาสาระและสิ่งดีมามอบให้ท่านเสมอครับยังไงก็ขอว่าสวัสดีปีใหม่นะครับขอให้ทุกท่านที่ติดตามช่องของเราพบแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละถูกหวยถูกเลขซื้อเลขซื้อหวยถูกต้องตลอดทั้งปีครับรวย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 แล้วก็เฮงเฮงขึ้นไป วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราได้เจอกันอีกแน่นอนครับสวัสดีครับ